สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามคลิปความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยก็ช่วงนี้ตลาดซื้อขายนักเตะเริ่มทำงานกันแล้วนะครับผมก็มีโอกาสได้เล่าให้พวกเราฟังในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาแต่ก็ยังมีเกมการแข่งขันในช่วงท้ายซีซั่นของฟุตบอลถ้วยนะครับก็คงจะต้องพูดถึงกันหน่อยนั่นคือ เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมสุดท้ายบุรีรัมย์ก็กลับมาแข่งขันจากโปรแกรมที่ตกค้างเนื่องจากติดภารกิจไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League Elite รอบแปดทีมที่ซาอุดิอาระเบียพอเสร็จตรงนั้นก็มาเล่นไทยลีกนะครับเจอหนองบัวแล้วก็คว้าแชมป์ลีกไปเรียบร้อยก็มาเจอจันทบุรีทีมอันดับสิบสามในไทยลีกสองที่ก็แอบลุ้นเล็กๆว่าจะสร้างปาฏิหาริย์ได้หลังจากที่ปราสาทสายฟ้าในช่วงหลังอย่างที่ทราบกันนะครับพวกเขาต้องเล่นทุกสามวันหนึ่งเกมตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาถ้าเป็นกระท้อนเนี่ยก็ทุบจนหวานหมดแล้วนะครับดังนั้นในแง่ของความห่างเนี่ยมันก็อาจจะมีรอยต่อที่พอจะสู้กันได้เพราะว่าอีกหนึ่งหัวข้อที่คนลืมไปก็คือโควต้าต่างชาติของบุรีรัมย์จะต้องถูกลดลงมาเท่ากับจันทบุรีเพราะกฎก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าถ้าเกิดทีมที่อยู่ลีกสูงกว่าเจอกับทีมจากลีกที่อยู่ต่ำกว่าเนี่ยจะต้องใช้โควต้าต่างชาติให้เหมือนกับทีมในลีกรองและฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบุรีรัมย์ก็ตกรอบด้วยน้ำมือของบางกอก เอฟ ซี ในถ้วยใบนี้มาแล้วฉะนั้นการจัดตัวเนี่ยเลยไม่ประมาทและยิ่งรู้ตัวเองว่าสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ออสมารอสกุนซือของบุรีรัมย์ก็เลย rotation นะครับเปลี่ยนผู้เล่นเยอะพอสมควรและตั้งแต่ผู้รักษาประตูฉัตรชัยบุตรพรหมได้โอกาสแทนนิวเอทริตแดนกลางก็มีรัตนากรใหม่คามิจับคู่กับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลและก็โกรันคาวสิทธิ์ส่วนแดนหน้านะครับน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่ามีชื่อของณัฐกรรัตนสุบรรณกองหน้าทีมชาติ ยู ยี่สิบ พลิกโผล่ขึ้นมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับอาทิตย์เบิร์กและก็มาร์ตินโบอาเคียส่วนสำรองเนี่ยก็ยังมีชื่อของธีรทรบุญมาทันที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงต้นครึ่งหลังในแมตช์กับหนองบัวนะครับอาการก็อาจจะไม่ได้รุนแรงจนเกินไปส่วนฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยโอ้โหแฟนบอลมาเต็มความจุสนามเลยนะครับสีเหลืองอลามไปหมดเลยด้วยชุดแข่งขันทีมเหย้าของตัวเองซึ่งข้อดีของทีมใหญ่ที่มาเยือนทีมเล็กเนี่ยก็จะนำรายได้เรื่องของกระแสความนิยมมาสู่เจ้าถิ่นด้วยซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยก็เป็นทีมแม่เหล็กที่เวลาไปที่ไหนสนามแตกที่นั่นโดยขุมกำลังเนี่ยนะครับนำโดยโกซุนกีอดีตนักเตะของบุรีรัมย์เองที่มาเล่นในไทยลีกสองกับจันทบุรีเนี่ยเหมือนฟื้นคืนชีพอีกครั้งนึงนะครับหายจากอาการบาดเจ็บมาก็ลงเล่นแบบต่อเนื่องส่วนศูนย์หน้าเป็นเตียโกชูลาป้าก็เคยเล่นอยู่ในไทยลีกหนึ่งเหมือนกันโดยประสานงานกับตัวรุกอย่างเบเบนโดมารายอนกองหน้าชาวฟิลิปปินส์ส่วนบรรยากาศรอบๆเนี่ยโอ้โหมีแฟนบอลหลายคนนะครับตั๋วยืนอะรอบสนามเลยแล้วก็ใส่เสื้อกันฝนกันหลากสีกางร่มเพียบเนื่องจากว่าก่อนเกมฝนก็ตกลงมาอย่างหนักและก็ในช่วงของเกมการแข่งขันก็มีฝนตกลงมาเช่นเดียวกันซึ่งในช่วงแรกเนี่ยปราสาทสายฟ้าก็พยายามจะปิดเกมให้เร็วนะครับเดินหน้าบุกเข้าใส่แต่มันก็เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาคือพอยิ่งเล่นแล้วไม่ได้ประตูเนี่ยทางฝั่งของจันทบุรีก็มีความมั่นใจตามปกติของทีมที่เล่นเกมรับแล้วรอจังหวะในการโต้กลับเพียงแค่ว่าบอล counter attack ของทางเจ้าบ้านเนี่ยมันอาจจะยังไม่เฉียบพอ ที่จะกดดันใส่แผงเกมรับของทางบุรีรัมย์ครึ่งแรกก็ยังศูนย์ศูนย์นะครับแต่ว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยบุรีรัมย์ก็ดูจะแกว่งไปสักเล็กน้อยเนื่องจากว่าตอนที่ฝนตกลงมาเนี่ยพวกเขาต้องปรับจังหวะในการเล่นใหม่นะครับสนามมันก็ไม่สามารถต่อบอลกับพื้นได้หรือแม้ว่าจะจ่ายได้เนี่ยแต่มันไม่สามารถเร่งจังหวะฟุตบอลให้มันเร็วขึ้นได้จึงเป็นที่มาที่ทำให้จันทบุรีเนี่ยก็เริ่มจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นไปอีกและก็ใช้ผู้เล่นที่วิ่งสู้ฟัดนะครับคอยตัดเกมทำลายแผงมิดฟิลด์ของทางบุรีรัมย์ได้หลายครั้งถึงแม้ว่าจะมีฟาวล์สลับกันบ้างแต่ท้ายที่สุดเนี่ยทางฝั่งของเจ้าบ้านก็ยังคงยันได้อยู่จนในที่สุดก็ต้องใส่ช้อยตัวสำรองนะครับอย่างกิเม่บิโซลี่ลงไปแทนที่ของอาทิตย์เบิร์กซึ่งพอหลังฝนหยุดนะครับก็มาแผลงฤทธิ์เลยชัดเจนว่าถ้าเปิดโอกาสให้ครั้งสองครั้งเนี่ยบิโซลี่ก็ยังไว้ใจได้ที่สุดในแผงกองหน้าของบุรีรัมย์ชุดนี้คือไหวพริบจังหวะในการหาพื้นที่เป็นจุดเด่นที่สร้างความแตกต่างให้เกมในช่วงครึ่งหลังเพราะตอนฝนหยุดเนี่ยปราสาทสายฟ้าก็เล่นบอลฉาบฉวยเหมือนกันนะครับโจมตีหลังลายเกมรับของจันทบุรีที่เริ่มจะเปิดพื้นที่ด้านข้างให้มากขึ้นเพราะว่าเจ้าถิ่นเนี่ยก็มองว่าสู้ได้แล้วก็เริ่มจะยกระดับเกมรับแดนบนของตัวเองคือกล้าไปกดดันใส่บุรีรัมย์มากขึ้นเพียงแต่พอตัดแล้วโต้เนี่ยมันไม่คมสุดท้ายโดนบิโซลี่ลงโทษสองครั้งสองคราเลยนะครับแต่อย่างลูกแรกเนี่ยชัดเจนว่ายังไงก็เป็นประตูแต่ว่าลูกสองเนี่ยจังหวะมันนิดเดียวนะครับคือบิโซลี่ยังไม่ล้ำหน้าแน่นอนแต่โบอาเคียเนี่ยดันไปชนกองหลังตัวสุดท้ายของจันทบุรีที่อยู่ในลายเสมอกับทางบิโซลี่เลยทำให้ผู้ตัดสินมองว่าโบเคียมีส่วนในการไปขัดขวางการเล่นของกองหลังจันทบุรีลูกสองก็เลยไม่มาซึ่งความกดดันของบุรีรัมย์ก็มีให้เห็นแล้วนะครับเนื่องจากจันทบุรีพอตามลูกเดียวก็เหมือนเขาฟื้นคืนชีพพยายามเปิดแลกสู้สุดชีวิตแล้วแฟนบอลในสนามเนี่ยก็ยังลุ้นยังเชียร์เนื่องจากว่าตามลูกเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้หรืออาจจะมองถึงการไปต่อเวลาซึ่งถึงตรงนั้นเนี่ยขุมกำลังของบุรีรัมย์ด้วยสภาพร่างกายบวกกับโควต้าต่างชาติหลายคนที่ลงสนามไม่ได้เอาตรงๆออสมาเนี่ยก็หนักใจเช่นเดียวกับคุณเนวินชิดชอบหลังจากนั้นเลยต้องพยายามรักษาสกอร์แล้วก็เล่นเอาความเขี้ยวไม่ได้เพิ่มก็ต้องไม่เสียซึ่งหลายจังหวะเนี่ยผมชื่นชมไปที่มาร์ตินโบอาเคียนะครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้คมในการยิงประตูแต่สุดท้ายเนี่ยเกมรับแดนบนและความขยันของเขาหลายครั้งคือสิ่งที่สร้างปัญหาให้กับกองหลังของจันทบุรีก่อนจะได้แอสซิสต์ด้วยการจ่ายเข้าไปให้กับบิโซลี่เนี่ยยิงกลายเป็นประตูชัยแล้วก็อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนนะผมมองว่าใบเหลืองที่สองจนเป็นใบแดงของอภิวัฒน์หานใจกองกลางตัวรับคนสำคัญของกระต่ายป่าที่โดนไล่ออกเหลือสิบคนเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ทำให้จันทบุรีเนี่ย drop ลงไปเพราะขาดตัวที่ไปจุกจิกคอยวิ่งไล่ตัดบอลหรือไปแย่งบอลจากแผงมิดฟิลด์ของบุรีรัมย์ที่พยายามจะครอบครองเกมซึ่งตามจ็อบเนี่ยถือว่าเด่นเลยแล้วก็ทุกคนเนี่ยสู้จริงๆสำหรับจันทบุรีบางคนบอกก่อนเกมเนี่ยแบเบอร์แน่นะครับเพราะบุรีรัมย์ถึงแม้ว่าจะหมุนเปลี่ยนตัวแต่คุณภาพน่าจะดีกว่าแล้วก็ปิดจ็อบในเก้าสิบนาทีโอเคมันจบในเก้าสิบนาทีจริงๆแต่ทุกวินาทีผู้เล่นของบุรีรัมย์เนี่ยชัดเจนครับหลังจบเกมผมพวกเขาเดินแบบแทบจะหมดสภาพเลยพร้อมกับโล่งอกไปตามๆกันแบบนี้ก็สนุกครับรอบรองชนะเลิศของ เอฟ เอ ครับเจอกันจนได้นะครับบุรีรัมย์กับ บี จี อีกแล้วครับนี่คือเกมนัดที่หกของฤดูกาลนะครับในซีซั่นนี้ทั้งบอลลีกแล้วก็บอลถ้วยเจอกันหมดครับเดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้จะซัดกันก่อนในศึกช้อปปี้คัพรอบรองชนะเลิศเลกสองที่บ้านของ บี จี หลังจากนั้นในวันเสาร์ค่อยมาซัดกันในเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศที่สนามกลางราชบุรีจะได้มาดูชลบุรีกันหน่อยนะครับก็แสดงความยินดีด้วยกับการที่พวกเขาเนี่ยเป็นแชมป์ไทยลีกสองได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ไทยลีกหนึ่งในฤดูกาลหน้าอีกครั้งหนึ่งหลังจากตกชั้นไปเพียงแค่ปีเดียวนะครับมีการจัดงานเลี้ยงฉลองกันเมื่อวานที่ผ่านมาภายใต้ชื่องานช้างฉลองฉลามมีพิธีแห่ถ้วยแชมป์นะครับไปรอบๆเมืองชลบุรีตั้งแต่ช่วงบ่ายออกเดินทางจากสนามชลบุรีสเตเดียมแล้วก็ไปจบที่สถานที่จัดงานคือก่อนงานจะเริ่มเนี่ยนะครับผู้บริหารมีการนัดคุยกับโค้ชวังธวัชชัยดรงอ่องตระกูลจริงๆอย่างที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าอนาคตของโค้ชวังจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสรุปสโมสรเนี่ยไม่ได้มีการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางโค้ชวังได้ต่อแน่นอนแล้วซึ่งมีการพูดคุยกับทางโค้ชวังโค้ชวังชัดเจนนะครับว่าจริงๆอยากทำงานกับฉลามชลต่อแต่แนวทางของสโมสรเมื่อต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอยากจะหาโค้ชใหม่ก็เป็นสิทธิ์ของคนจ่ายเงินดังนั้นมองในแง่ของบุญวาสนาแล้วกันนะครับว่าคงทำกันมาเท่านี้และโค้ชวังก็คิดซะว่าจบสวยครับโปรไฟล์ดีเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่เขาเนี่ยส่งขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดแต่ไม่ได้สานต่องานครับเพราะว่าที่ผมเคยบอกไปนะครับว่าโค้ชวังเคยทำประจวบเลื่อนชั้นแล้วปีแรกก็ผลงานดีตอนขึ้นไทยลีกหนึ่งหนองบัวก็เหมือนกันแต่ตอนนั้นเนี่ยไปรับงานต่อจากโค้ชช่วยซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีประเด็นเหมือนกันเพราะว่าทำทีมได้แชมป์ไทยลีกสองแต่ว่าไม่ได้ทำตอนขึ้นไทยลีกหนึ่งคราวนี้คนก็มีคำถามนะครับพอคิดว่าเฮ้ยตามมารยาทเนี่ยเขาทำได้แชมป์ก็ควรจะให้เขาทำต่อแต่จริงๆแล้วในโลกของฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่หลักการที่ผิดหรือว่าถูกเสมอไปก็ไม่ได้หมายความว่าโค้ชวังทำต่อผลงานจะดีหรือแม้แต่โค้ชคนใหม่เข้ามาผลงานจะดีกว่าโค้ชวังคือมันก็สามารถที่จะดีแล้วก็เละได้ทั้งคู่ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่บอร์ดบริหารของฉลามชลตัดสินใจแล้วซึ่งในมุมคนนอกอย่างผมเนี่ยก็เอาตรงๆนะครับเสียดายโค้ชวังแต่ถ้าเกิดว่าในวิถีของสโมสรเขาก็คงมีหนทางใหม่ซึ่งแน่นอนครับมันก็คงปฏิเสธกันไม่ได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเต็งจ๋าเต็งหนึ่งมันก็อยู่ในโผกันไม่กี่คนละครับโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็ถือว่าจบสวยในมุมผมเพราะว่ามันต้องคุยกับโค้ชคนเดิมให้เรียบร้อยก่อนแค่บรรยากาศเนี่ยอาจจะกร่อยนิดนึงนะครับแต่สปิริตของโค้ชวังยอดเยี่ยมนะเพราะว่าคุยก่อนที่งานฉลองแชมป์จะเริ่มขึ้นบางคนเนี่ยอาจจะไม่อยู่ร่วมงานแต่โค้ชวังก็เดินขึ้นรถพาเหรดอยู่กับทีมตั้งแต่เริ่มนะครับแล้วก็ยังคงร่วมงานตอนเย็นซึ่งก็น่าจะประกาศลาแล้วก็ขอบคุณแฟนๆฉลามชลที่มีช่วงเวลายอดเยี่ยมกับเขาเหมือนกันและก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเกิดโค้ชคนใหม่มาทำดีก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดทำไม่ดีขึ้นมาคนก็ต้องย้อนกลับมานึกถึงโค้ชวังแน่นอนซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาโดยทางฝั่งของฉลามชลเนี่ยก็ชัดเจนนะครับจบสัญญาเดือนพฤษภาคมนี้ก็จ่ายเงินเดือนเต็มเลยพร้อมกับมีโบนัสอีกก้อนหนึ่งที่โค้ชวังสามารถพาทีมคว้าแชมป์แล้วก็เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งได้สำเร็จส่วนสถานีต่อไปนะครับตอนนี้ชัดเจนผมบอกเลยนะครับว่าหลายสโมสรก็น่าสนใจ ตัวของโค้ชวังเหมือนกันทั้งไทยลีกหนึ่งที่ตอนนี้ก็จะมีข่าวเปลี่ยนแปลงโค้ชกันหลายคนแล้วนะครับโดยเฉพาะลำพูนวอริเออร์การประกาศวางมือของอเล็กซานเดรกาม่ากับราชันโคขาวถึงแม้จะมีภารกิจบอลถ้วยต่อเนื่องจนจบฤดูกาลนี้แต่ก็ชัดเจนนะครับว่าต้องหาโค้ชใหม่แน่นอนพื้นที่ตรงนี้อาจจะมีโอกาสเป็นของโค้ชวังเช่นเดียวกับไทยลีกสองอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดที่ก็ล็อกเป้า list รายชื่อของโค้ชวังอยู่ในโผด้วยคือสไตล์ของพี่วังเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษลูกหนังอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาใครใจมาเนี่ยใจกลับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งครั้งเหมือนกันนะครับในชีวิตโค้ชที่พี่วังเนี่ยเลือกจะรอสโมสรที่เขาทำงานอยู่ในปัจจุบันให้ชัดเจนก่อนว่าจะเอาหรือไม่เอาจากนั้นเนี่ยเขาถึงมองหางานใหม่คล้ายๆกับตอนที่ทำหนองบัวรอดตกชั้นแล้วก็จบ top six ในไทยลีกหนึ่งพีทีประจวบเองเนี่ยก็อยากเอากลับไปอีกรอบหนึ่งแต่ว่าโค้ชวังเนี่ยบอกว่ายังไม่คุยเพราะอยากให้เกียรติกับหนองบัวว่าจะต่อสัญญากับเขาในปีที่สองหรือเปล่าซึ่งแกเป็นคนแบบนี้และสุดท้ายก็ทำหนองบัวต่อแต่ผลงานเนี่ยไม่ดีเพราะมีการเปลี่ยนแปลงโควต้านักเตะต่างชาติที่มันลงตัวจากปีก่อนด้วยนะครับคือบางทีเนี่ยอย่างที่ผมบอกฟุตบอลมันก็มีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาชีพจรโค้ชถ้าเกิดจะพูดถึงของชลบุรีเนี่ยณตอนนี้ครับคือยังไงก็เป็นโค้ชคนไทยอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะไปจบกับใครซะมากกว่าซึ่งมุมมองผมนะจริงๆเนี่ยโค้ชอ้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งด้วยซ้ำไปแต่มันก็คล้ายกันตลอดสมัยตอนอยู่ท่าเรือสุดท้ายโค้ชอ้นเลือกทำงานต่อในภาคที่สองแล้วชลบุรีก็ไปแต่งตั้งโค้ชวางปรากฏว่าคุมทีมไปสักพักหนึ่งโค้ชอ้นลาออกจากการท่าเรือรอบสองฉลามชลก็ไม่ทำงานกับโค้ชอ้นอีกครั้งนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันอยู่ที่ว่าบอร์ดเองจะเลือกยังไงเพราะว่าโค้ชอ้นเองเนี่ยก็เนื้อหอมนะครับมีหลายสโมสรนัดคุยนัดกินข้าวแต่จะว่าไปผ่านมาหลายเดือนแล้วเนี่ยก็ยังจบกับใครไม่ลงเพราะมันไม่ได้มีใครยื่นสัญญาให้เซ็นสักทีเพราะอย่างก่อนหน้านี้ที่ผมบอกนะครับว่าสวัสดิ์แคทนครราชสีมาเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยกับโค้ชอ้นด้วยเช่นเดียวกับโค้ชอ่านสุรพงษ์คงเทพจากการแนะนำของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นแต่สิ่งที่เป็นเรื่องยากลำบากสำหรับสวัสดิ์แคทก็คืองบประมาณในการทำทีมซีซั่นหน้ามันก็น้อยลงกว่าซีซั่นนี้อีกนะครับฉะนั้นการที่จะหาโค้ชฝีไม้ลายมือดีและก็ราคาถูกเนี่ยไม่สามารถเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้พร้อมกันทั้งสอง choice ประกอบกับนักเตะตัวหลักที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานก็เริ่มทยอยกันหมดสัญญาแล้วก็ลาทีมอย่างเช่นกัปตันณัฐพงษ์สายริยานะครับเก้าปีกับสโมสรย้ายจากจามจุรียูไนเต็ดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก โพสต์อำลาทีมเรียบร้อยก่อนหน้านี้นะครับก็มีตัวอย่างเดนิสบุริโรโควต้าต่างชาติกองหน้าคนสำคัญของทีมก็หมดสัญญาเช่นเดียวกันฉะนั้นถ้าเกิดจะมาตั้งลำเนี่ยมันคงต้องหาโค้ชก่อนแล้วค่อยดูว่าเฮ้ยโค้ชเขาจะใช้นักบอลที่มีอยู่เนี่ยจะเอาใครไว้บ้างแล้วก็ตัวใหม่ที่เขาหามาได้เนี่ยเขามี connection มากพอไหมที่จะดึงนักเตะมาโดยที่ไม่ต้องใช้เงินราคาแพงสุดท้ายผมได้ยินมานะครับคนที่รับจบเนี่ยน่าจะเป็นโค้ชละอิสระศรีทโรนะครับที่มาแรงแซงทางโค้งเหมือนกันเพราะฟังเพลงพี่แบงค์วงแคลชรับได้ทุกอย่างนะครับเงินน้อยก็ไม่เกี่ยงอยากพิสูจน์ตัวเองในเวทีไทยลีกหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งหลังจากเคยพาประจวบรอดตกชั้นมาแล้วส่วนสัญญากับสุพรรณเนี่ยจริงๆเนี่ยมันแทบไม่มีหรอกครับก็ทำเพราะว่าเป็นทีมบ้านเกิดแต่พองบไม่มีตัวผู้เล่นมันไม่ได้ สุดท้ายก็ไม่รอดตกชั้นฤดูกาลหน้าต้องไปสู้ในไทยลีกสามแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากลุ่มผู้บริหารชุดเดิมของสุพรรณเนี่ยเขาจะทำต่อหรือเปล่าเพราะณตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเอาค้างจ่ายเงินเดือนนักฟุตบอลบางส่วนบางคนก็ได้บางคนไม่ได้อันนี้เดี๋ยวก็รอข้อเท็จจริงนะครับเดี๋ยวนักบอลหลายคนโพสต์เนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีโอกาสได้ติดต่อสอบถามไปถึงกลุ่มทุนที่แท้จริงนะครับว่าปัญหาต้นตอมันเกิดจากเรื่องอะไรซึ่งจริงๆผมก็พอรู้อยู่บ้างแต่ที่อยากรู้คือว่านักบอลจะได้เงินเมื่อไหร่หรือว่าจะได้หรือไม่ได้คราวนี้กลับมาที่โค้ชหระนะครับถ้าเกิดว่าจะเชื่อมโยงเนี่ยผมว่าภาพนี้มันก็ชัดเจนว่าจริงๆโค้ชหระกับโค้ชโจเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลในเจนเดียวกันอดีตเยาวชนสิบเจ็ดปีทีมชาติไทยในชุดที่ไปเยาวชนโลกนะแต่ว่าโค้ชโจนะเป็นตัวหลักที่หลุดเข้าไปในชุดสุดท้ายแต่ว่าโค้ชหระเนี่ยเหมือนจะเจ็บในช่วงท้ายก็เลยไม่ได้ติดทีมไปแต่ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละทั้งโค้ชอ่านสุรพงษ์คงเทพโค้ชอ้นรังสรรค์เนี่ยก็เป็นแก๊งเดียวกันแลกเปลี่ยนวิชากันมาตลอดและตอนที่โค้ชโจเนี่ยตัดสินใจออกจากสวัสดิ์แคทจากปัญหาภายในสโมสรที่มีการเปลี่ยนขั้วนะครับโค้ชหระเองเนี่ยก็เป็นคนแนะนำโค้ชโจให้ไปทำงานที่ประจวบแทนที่ของเขาหลังจากที่โค้ชหระต้องไปทำอะคาเดมี่ที่สุพรรณรวมถึงก่อตั้งสโมสร เอฟ ซี เขากำแพงคืออยู่ดีๆเนี่ยแกก็ติสทั้งที่จริงๆเนี่ยนายกเกียร์เนี่ยอยากให้โค้ชหระทำงานสานต่อหลังจากพาทีมรอดตกชั้นแต่โค้ชหระเนี่ยอยากจะสร้างฝันอ่ะก็ก่อตั้งโรงเรียนให้เสร็จทำอะคาเดมี่ให้เรียบร้อยก็เลยส่งไม้ต่อให้โค้ชโจไปทำประจวบแต่ว่ามันก็เละไม่เป็นท่านะครับก็เลยทำให้ต้องแยกย้ายกันไปตามวิถีฟุตบอลโอเคผมว่าถ้าเกิดทุกคนบอกว่าเฮ้ยโหถ้าเป็นโค้ชหระเนี่ยจะไหวเหรอเพราะว่าคุมทีมมาเนี่ยอย่างผลงานกับสุพรรณก็ไม่ดีแต่ผมก็บอกเหตุผลไปแล้วนะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายเนี่ยบางทีมันมีปัญหาอะไรบ้างและก็เช่นเดียวกันนครราชสีมาเองก็ไม่ได้มีงบที่จะไปทุ่มจ้างโค้ชในราคาแพงๆรวมถึงโค้ชที่ต้องเซ็นสัญญาแบบเป็นชิ้นเป็นอันไอ้ตรงนี้ค่ายกเลิกสัญญาเนี่ยโอ้โหมันเหนื่อยนะครับเวลาต้องเจรจาตอนทำงานด้วยกันหวานๆจูบปากกันได้แต่ตอนแยกทางกันเนี่ยโอ้โหหน้ายังไม่อยากจะมองซึ่งตรงนี้ผมว่าโค้ชระตอบโจทย์กับวิถีที่สวัสดิ์แคทเป็นแน่นอนช่วงแรกอาจจะถูกวิจารณ์อยู่แล้วแหละครับมันเป็นเรื่องธรรมดาก็ต้องเอาผลงานพิสูจน์ยังไงถ้าเกิดข่าวนี้มีการเปิดตัวเป็นทางการเนี่ยก็ฝากแฟนๆนครราชสีมาเนี่ยเปิดใจด้วยละกันพอได้ขุมกำลังของแฟนบอลนะผมเชื่อว่าถ้าเกิด back up ให้โค้ชดีๆเกมในบ้านก็ยังเป็นจุดแข็งที่จะช่วยโกยแต้มหรือว่าเก็บคะแนนในเกมสำคัญได้บ้างในมุมผมเนี่ยได้โค้ชเร็วก็ดีนะครับเพราะจะได้เคลียร์ปัญหาภายในทีมนักเตะคนใหม่ใครจะมาคนเก่าใครจะอยู่จะได้มีเวลาในการหาตัวผู้เล่นด้วยปิดท้ายที่เรื่องนี้นะครับของสโมสรมหาสารคามที่ผมได้ลงข่าววันเฉลิมยิ่งยงเนี่ยมีการโพสต์ ไอ จี Story สอบถามเรื่องเงินเดือนของเขาและสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวก็ได้รับค่าจ้างที่ค้างอยู่ทั้งหมดนะครับแต่มันก็เกิดจากการที่ไปโพสต์ในข่าวพอลงไปปุ๊บเนี่ยอาสโมสรก็เรียกไปเคลียร์และสุดท้ายเนี่ยก็ยุติสัญญากันไปแต่ก็จ่ายส่วนที่ค้างทั้งหมดแล้วนะครับคือมุมหนึ่งเนี่ยผมก็เข้าใจสโมสรและก็เข้าใจนักฟุตบอลด้วยแต่ว่าปัญหาภายในที่มันเคลียร์กันเนี่ยผมไม่รู้ว่าการสื่อสารเนี่ยมันคุยกันแบบไหนทำไมคนอื่นถึงไม่มีประเด็นที่ต้องออกมาโพสต์ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยต้องพูดความจริงให้ฟังกันนะครับว่าสโมสรก็มีการค้างจ่ายเงินนักฟุตบอลจริงๆเรื่องนี้ผมได้รับการยืนยันจากคุณปุ๊กปิ๊กกัญญารัตน์เหล่าภักดีประธานสโมสรคือโทรพูดคุยกันด้วยตัวเองเลยนะครับหลังจากเกิดประเด็นตรงนี้ซึ่งน่ารักมากนะครับคือขอเบอร์ผมไป แล้วก็พยายามโทรมาคือไม่ได้อธิบายในเคสของวันเฉลิมที่เป็นเรื่องเสียหายเลยเขาก็ไปเคลียร์กันเองแล้วก็อาจจะเล่าถึงความเสียใจมากกว่าว่าจะพยายามดูแลนักฟุตบอลให้ดีที่สุดแต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าแน่นอนครับการทำบอลของคนที่รักฟุตบอลใจในคิดเพียงแค่ว่าเฮ้ยอยากให้มหาสารคามเนี่ยขึ้นไทยลีกหนึ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้คือสามีก็ชอบบอลด้วยนะครับผมว่าได้เม็ดเงินของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างที่เขาทำอยู่เนี่ยโอ้โหมันก็เหนื่อยจริงๆนะครับเพราะสปอนเซอร์เนี่ยไม่ได้เยอะอะไรมากมายคือก็อาศัยท้องถิ่นแล้วก็แรงเชียร์จากแฟนบอลที่เข้าไปในสนามค่อนข้างเยอะจากบอลถ้วยหรือว่าเป็นเกมใหญ่ๆเนี่ยโอ้คนดูเต็มเลยแต่ตอนนี้จากการพูดคุยกันเนี่ยโอ้โหผมได้รับทราบมาว่าตัวเลขเงินเดือนค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยสูงมากนะครับประมาณสักสี่ล้านเพราะว่าช่วงหลังพอจะทำบอลเอาขึ้นชั้นตอนนี้ก็กำลังลุ้นเพลย์ออฟอยู่เนี่ยนักเตะที่เล่นอยู่ก็เป็นเกรดไทยลีกหนึ่งเท่านั้นนะครับในอดีตและคุณปุ๊กปิ๊กก็บอกเลยนะครับว่าจริงๆหลายเคสก็มีปัญหาคล้ายๆเหมือนของวันเฉลิมนี่แหละแต่ว่าใครที่เดือดร้อนจริงๆเช่นอ่าลูกอ่าต้องจ่ายค่าเทอมหรือว่าใครต้องจ่ายค่าหอจ่ายค่าผ่อนรถที่มันช็อตจนถึงขนาดที่มันเดือดร้อนสุดๆเนี่ยเขาจะพยายามหาควักให้แต่ถ้าเป็นเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยณตอนนี้ก็พยายามไล่เคลียร์แล้วก็จะจ่ายเงินเดือนทุกวันที่ห้าอันนี้เราก็คุยกันด้วยเนื้อหาที่ตรงไปตรงมานะครับแล้วก็อีกหนึ่งมุมก็คือสโมสรก็พยายามไล่เคลียร์ไล่จ่ายทุกคนคือไม่มีหนีแน่นอนซึ่งเรื่องนี้ผมผมว่าชัดเจนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคงไม่ได้มีการพูดคุยติดต่อกันแต่หนึ่งสิ่งก็คือการให้ใจนักบอลในแต่ละเกมก็ได้ข่าวว่ามีการจ่ายโบนัสนะครับอัดฉีดกัน นัดละแสนนัดละสองแสนก็มีถ้าเกิดชนะนะครับถ้ายิงได้ก็ลูกละหมื่นถ้าไม่เสียประตูเนี่ยก็ได้คลีนชีทนะนัดละหมื่นสองหมื่นอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยก็มีการจ่ายคือเขาก็ทำตามกำลังที่เขามีส่วนตัวเนี่ยก็ไม่รู้จักมักจีกันนะครับได้คุยกันเป็นครั้งแรกไอ้ในมุมเราเนี่ยเรานำเสนอข่าวว่านักบอลโดนค้างเงินเนี่ยจริงก็ไม่ได้สบายใจนะครับเพราะว่าเจ้าของทีมเองเนี่ยเขาก็เสียความรู้สึกในมุมหนึ่งซึ่งเขาก็ดูแลนักบอลยังไงเนี่ยเราก็คงไม่รู้ตื้นลึกหนาบางขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ในมุมหนึ่งคือโอเคพอมันเคลียร์ว่าเป็นความจริงเนี่ยเราก็บอกว่าเราพร้อมนำเสนอข่าวในมุมของสโมสรอยู่แล้วก็เลยคิดว่าอาศัยพื้นที่ตรงนี้นะครับยืนยันว่ามหาสารคามเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามคือเป้าหมายจะต้องขึ้นไทยลีกหนึ่งให้ได้และก็แน่นอนไอ้ข่าวเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยพอมันมีการค้างเงินเดือนมันก็จะมีคนที่ทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจอาจจะมีคนที่ต่อว่าสโมสรต่อว่านักบอลหรือแม้แต่แฟนคลับของสโมสรที่อาจจะมาต่อว่าผมว่าเฮ้ยไปลงข่าวทำไมเขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วเขาไม่เคยค้างเงินเดือนผมว่าเราพูดกันตรงๆดีกว่าซึ่งอย่างในเคสของวันเฉลิมเนี่ยโอเคในเมื่อเขาจ่ายเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าเกิดคิดว่าไม่สบายใจต่อกันเอาก็แยกย้ายกันไปก็เป็นวิถีของนายจ้างกับลูกจ้างส่วนแฟนบอลที่สนับสนุนนะครับคุณเชียร์ต่อไปเถอะแล้วก็พยายามอุดหนุนสโมสรให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าวันนี้จะต้องเจอกับพลังการอีกหนึ่งทีมที่ลุ้นตั๋วใบสุดท้ายในการขึ้นไทยลีกหนึ่งเหมือนกันนี่เดินทางมาถึงรอบเพลย์ออฟเข้มข้นจริงๆขณะที่คู่หนึ่งก็เตะไปเมื่อวานนะครับมีประเด็นดราม่าเหมือนกันแต่ก็แก้ไขได้เร็วนะครับนั่นคือคู่ลำปางที่เจอกับแพร่เสมอ สองสอง คือลำปางเนี่ยเขาไปตั้งราคาบัตรเข้าชมที่เพิ่มสูงขึ้นจากฤดูกาลปกติแฟนบอลก็ทักท้วงนะครับและผมจำไม่ผิดเนี่ย ตามกฎมันมีระเบียบคุ้มครองผู้บริโภคในเรื่องนี้ด้วยนะครับพอมีการจี้มาเลยมีการปรับราคาลงมาเท่าเดิมส่วนเกมเพลย์ออฟรอบรองจะเตะกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็จะหาคู่ชิงเพื่อตั๋วเลื่อนชั้นตามชลบุรีที่เป็นแชมป์และอยุธยารองแชมป์ขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งต่อไปส่วนข่าวตลาดซื้อขายนักเตะอ่าเดี๋ยวรออีกคลิปนึงนะครับเดี๋ยวมีมาเสิร์ฟให้อย่างแน่นอนทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube Facebook และก็ TikTok ขอบคุณทุกยอดวิวจริงๆสวัสดีครับ